สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดแอบมาอีกแล้วพี่นะแอบมา1ถุงนะครับเช่นเคยนะครับให้หลากหลายนะครับราคารัวๆไปเลยพี่นะครับวันนี้มีอะไรพี่ๆรับชมกันบ้างนะครับอยากให้พี่ๆฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่ดาวไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะพี่โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับในชุดวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นเลยกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่นะนะครับรายการแรกนะครับขออนุญาต เปิดประเดิมมาเลยพี่นะครับดูที่พี่นะครับ ทางช็อตเด็ดของเรานะครับมีอะไรบ้าง องค์ไหนดีพี่นี่เริ่มต้นรายการแรกเลยพี่เฮ้ยนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องได้ไหมนะช่วงแอบมาของเราดูดิ เป็นไง ผงน้ำมันนะครับพี่ว่าไปที่ทางไหน นะครับเพิ่งได้มาพี่นะครับต้องขออนุญาตหาความรู้ไปกับพี่ๆทุกท่านนะพี่นะครับคือแบบไม่รู้ที่จริงๆนะครับแต่เป็นเนื้อผงน้ำมันพี่เราพาแบบโอ้โหประมาณปีน่าจะประมาณ2,500 กว่าๆนะครับกว่าๆประมาณ2,510 ต้นๆนะประมาณนี้พี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงน้ำมันเลยหลังยันแบบเนี้ยพี่ นะครับในกรณีนี้น่าศึกษามากนะครับสำหรับพระสมเด็จนะพี่นะครับเนื้อผงน้ำมันหลังยันอุเนี่ยนะครับจะเป็นพ่อกวยไปได้ไหมนะครับจะเป็นพ่อกวยไปได้ไหมเอา300แล้วกันพี่นะครับน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับหล่อครับพี่นะครับวันนี้เป็นรูปหล่อนะครับสำหรับรูปหล่อของหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นี่พี่เขาเรียกว่าหล่อเนื้อเหลืองนะครับพี่ดูผิวพรรณก่อนนะครับพี่เพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับพระเก่าเก็บจริงๆนะครับพี่ดูผิวพรรณดูร่องรอยคราบเบ้าเนี่ยในส่วนลึกจะเป็นคราบตะกันรอยหล่อเนี่ย เห็นไหมในส่วนลึกๆนะครับก็จะมีคราบตะกันร่องรอยการหล่อนะครับอันนี้พระอาจจะแขวนมาบ้างนะครับช้ำๆหน่อยๆนะครับแต่ยังนี่เรียกไหมคราบตะกันเนี่ยรอยหล่อนะครับแต่ยังคงความคลาสสิกนะ เห็นไหมแต่ยังคงความคลาสสิกนะเอา300ปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับพี่ปู่สุขวัดโพไซทอง300 บาทนะครับผมว่าราคานี้เป็นราคาที่เราไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรรุนแรงกันจนเกินไปนะครับเป็นราคาแบ่งปันแล้วผมไปได้นี่สังกระจายหล่อโบราณพี่นะครับเนื้อออกเขาเรียกอะไรเนื้อออกอมแดงเลยพี่นะครับเป็นเนื้อทองผสมหรือเปล่านะครับเป็นพระสังกระจายพี่ดูพิมพ์แล้วกัน นี่ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงและสังกระจายแบบนี้ไม่ได้พบเจอทั่วไปนะครับพี่ไม่ได้พบเจอทั่วไปนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่ฝุ่นยังคลึกอยู่เลยนะครับเพราะฝุ่นยังเกาะเนี่ยพี่เห็นไหมฝุ่นยังเป็นเม็ดคลึกคลักอยู่เลยพี่เฮ้ยนะครับนะเนื้อนี่เน้นๆสวยๆเลยนะครับเนื้อเน้นๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ร่องรอยไหมด้านล่าง โอ้โหสุดยอดจริง นะพี่จ๋านี่สุดยอดจริงนะ300นะครับนี่ง่ายๆสั้นๆนะครับเอา300 บาทนะครับพี่นะครับเบาๆพี่แบ่งปันผมบอกแล้วนะครับ แล้วก็ได้องค์นี้มาพี่นะครับได้หลวงปู่ทวดมาองค์นี้ผมว่าเนื้อหาโลหะเขาดูง่ายนะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่เนี่ยดูหน้าเนี่ยอาจจะช้ำฉ่ำหน่อยอาจจะช้ำได้ฉ่ำหน่อยนะครับอันนี้จริงๆเป็นหลวงปู่ทวดแล้วพี่ดูอุดกิ่งเนี่ยกิ่งยิ้มจะเก๊ไงดูดิ เนี่ยอุดกิ่งแบบลั่นๆเลยนะครับเป็นหลวงพ่อวัดพระโคเนี่ยเขาเขียนด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อพระโคครับพี่เหยียบน้ำทะเลจืดฟอแค่ฟอนต์ตัวหนังสือก็กินขาดแล้วพี่ดูเป็นแท่งเลยเนี่ยเอียงก็ไฟดูเนี่ย เห็นไหมผมเอียงก็ไฟดูนี่น่าเก็บน่าศึกษามากพี่สำหรับองค์นี้นะนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงพ่อพระโคะเนี่ย เอา300นะครับแค่อุดกิ่งก็กินขาดแล้วพี่ดูกิ่งเดี๋ยวเห็นไหมเดิมไม่เดิมพี่สาขึ้นหมดแล้วอ่ะ300 บาทผมว่าราคาเนี้ยไม่มีอีกแล้วนะครับหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ได้แน่นอนครับพี่นะราคาต้องเกินนี้นะครับเอาตรงคือราคาต้องเกินนี้แน่นอนนะครับ องค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อโสธร นะนี้จะเป็นปี2500พี่ดูด้านในแล้วกันก็ไม่เคยแกะเพิ่งได้มาพี่นะครับไม่เคยแกะนะพี่นะเพิ่งได้มาครับพี่นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับปี2500นี่คราบเดิมๆเลยพี่นะคราบฝุ่นคราบอะไรพี่นะเดิมๆเอา300นะครับหลวงพ่อโสธรนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้จริงๆเป็นของหลวงปู่โตนะ นะครับพี่ๆเป็นของหลวงปู่โตนะอันนี้เป็นพระอะไรนะผมอ่านไม่ออกเนี่ยอะไรพระกรรมฐานเหรอใช่ไหมเนี่ย อะไรสันฐานเนี่ยพี่ด้านหลังอ่ะนี่หลวงปู่โตจริงๆเนี่ย หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยดูคราบเนี่ยเหมือนจะเป็นคราบร่องรอยเหมือนแบบเขาแช่อะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นรอยเหมือนสะเก็ดน้ำมนต์เห็นไหมเหมือนรอยสะเก็ดน้ำมนต์นะพี่เพิ่งได้มาเนี่ยนะครับให้พี่ๆได้ดูเลยเอา300นะครับเป็นหลวงพ่อกรรมฐานอะไรสักอย่างเลยพี่นะบางทีเราก็ไม่ค่อยถนัดนะเอาตรงๆนะบางทีเราก็ไม่ค่อยถนัดนะครับหลวงพ่อกรรมฐานหรืออะไรสักอย่างเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆเป็นฤาษีนะครับพี่จ๋าเป็นฤาษีครับพี่นะบางท่านก็บอกหลวงปู่อิมบางท่านก็มาวัดท่ามาไฟกับพี่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆว่าเป็นทิศทางไหนนะครับเอาลองดูแล้วกันนี่นะครับคาบอยากยงอยากย้ายยังคงอยู่อย่างเดิมนะครับพี่ๆว่าเป็นในทิศทางไหนนะครับอันนี้พี่ๆได้ร่วมก็ตัดสินใจนะครับด้านหลังมีอุดนะพี่นะ กิ่งลั่นนะครับเนี่ยฟังเสียงเนี่ย นะครับนี่ลั่นคลิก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 เลยพี่พระเดิมมากพระอย่างนี้คือพระดูง่ายพี่พระแท้ดูง่ายอยู่แล้วเอา300นะจะที่ไหนก็ได้พี่แต่ถ้าหล่อมาแบบนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะผมบอกแล้วแบ่งนะครับแล้วก็ได้นี้มาพี่อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะวัดพระพิมพ์วันทานะครับเนื้อนี่ฉ่ำเลยอ่ะ เนื้อนี่เขาใช้จนฉ่ำเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหทั้งฉ่ำทั้งหนึกนะครับพี่จ๋าทั้งฉ่ำทั้งหนึกครับพี่นะครับเป็นไงดูง่ายและเป็นธรรมชาติ โอ้โหนี่เนื้อแบบเขาเรียกอะไรเนื้อเข้มขลังถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงก็คือเนื้อเข้มขลังครับพี่โอ้โหขลังจริงดูเนื้อดิ เนื้อเข้มขลัง นะครับสำหรับเนื้อแบบนี้เอา300พี่วัดพับพิมพ์วันทานะครับเนื้อแบบดูโซนเนื้อดิ เอา300 บาทนะครับไม่ได้แบบว่าเนาะอย่างว่าแหละนะครับราคาเราราคารัวให้ไงนะครับเป็นราคาที่ผมแบ่งให้จริงๆนะครับไม่ได้มาอิงนิยายครับพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออันนี้จะเป็นเจ้าคุณนอนะ นี่ ด้านล่างจะมีตัวเลขนะครับนี่ครับพี่ด้านล่างจะมีตัวเลข929นะครับเป็นไงพี่ดูดิ929นะมีตัวเลขนะเจ้าคุณนอ300เพิ่งได้มาผมก็จัดให้นะครับไปดูหน้าพระดินะครับเพิ่งได้มาจริงๆแล้วก็องค์นี้จริงๆเป็นพระกิ่งนะพี่นะมีคราบการแขวนด้วยนะ เขาว่าเป็นวัดสุทัศน์นะพี่นะครับวัดสุทัศน์นะนี่มีร่องรอยการใช้การแขวนด้วยนะครับดูเนื้อเดี๋ยว พี่ลองดูโซนเนื้อเดี๋ยวนะนี่คือร่องรอยการใช้การแขวนจริงๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งคาบเขียว นะครับบอกผมแล้วกันพี่พระกิ่งที่มีร่องรอยการใช้แบบคราบเขียวๆคราบเหือนะผมรู้เลยเป็นองค์เนี้ยนะครับพี่ผมรู้เลยเป็นองค์เนี้ยนะเขาเป็นเอกลักษณ์ครับพี่นะแต่ผมไม่รู้ชื่อรุ่นไงผมก็เลยเรียกไม่ถูกนะครับเรียกพระกิ่งแบบนี้แล้วกันเนี่ย คราบคือเหือใครนี่ขึ้นเต็มเลยนะ เอาไป300นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ไหนนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าชื่อรุ่นอะไรอะนะครับแต่คือเราได้มาแบบนี้เราก็ต้องจัดให้แบบนี้นะครับไม่มีดึงนะครับไม่มียืดเยื้อนะครับของเราไม่มีดึงและไม่มียืดเยื้อนะครับ แล้วก็ไปได้นี้มาพี่นะเป็นพระปิตาเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะทองแดงเถื่อนสายใต้ นะครับพี่พิมพ์ปั้นเนื้อทองแดงเถื่อนนี่ สายใต้ดูดิ อันนี้เป็นก็ได้พิมพ์ปั้นนะครับเนื้อทองแดงเถื่อน อันนี้ออกสายใต้นะครับเป็นคล้ายๆปิตารุมลุกเอา300เนื้อทองแดงเถื่อนนี่ของเรามีหลากหลายนะครับของเรานะพี่นะในชุดนี้นะต้องเชื่อว่ามีหลากหลายนะครับแล้วก็สมเด็จโหนี่สมเด็จหลังปิดอีกขออนุญาตแกะนะครับพี่ๆขออนุญาตแกะนะครับ สมเด็จหลังปิดนะครับแต่ผมเชื่อว่าเนื้อต้องสวยมากแน่ดูดินี่มาเดิมๆเลยเดี๋ยวผมแกะแล้วส่องให้ตรงนี้เลย จะนะครับนี่ครับพี่ดูคราบเนี่ยเห็นไหมจะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นคราบร่องรอยแขวนร่องรอยใช้เหือใครที่เข้าไปอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเลยไหมพี่ไม่ว่าจะเป็นเศษซุ้มกอเนี่ยที่ติดตรงซุ้มเห็นไหมเศษซุ้มกอเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับมีทุกเม็ดครับพี่นะพี่จ๋ามีทุกเม็ดครับพี่นะครับและด้านหลังนี่ดูคราบเนี่ย นี่คือคราบการใช้นะครับพี่จ๋านี่คือคราบร่องรอยการใช้ร่องรอยการแขวนจริงๆครับพี่ดูเนื้อเห็นไหมนะครับโซนเนื้อแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับโซนเนื้อแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเพิ่งได้มาพี่นะครับพระบางไม่หนา320นะครับ320 บาทนะครับเอาเป็นเศษไปพี่ไหนพี่จ๋าเป็นเศษไปพี่320นะครับนี่เดี๋ยวจัดให้320นะครับนี่เขียนไว้ราคาไว้เลยนะครับ320ไปกันต่อครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นพระรีราครับพี่นะครับองค์นี้ผมดูแล้วเป็นหลวงพ่อกวยนะ แล้วพี่ดูการแขวนเขาดิ เห็นไหมดูรอยแขวนรอยใช้เดี๋ยคือพระมันเดิมจริงพี่ดูดิ โอ้โหแล้วถ้าเนื้อแบบนี้บอกไม่ถึงไม่รู้จะเอาเนื้อแบบไหนแล้วพี่เห็นไหมเนี่ย เนื้อเขาชัดชัดและธรรมชาติครับพี่นะครับเป็นพระลีลาครับพี่เห็นไหมชัดและธรรมชาติสักขนาดเนี้ยถ้าบอกว่าเนื้อยังห่างเนื้อไม่ถึงก็ไม่มีองค์ไหนแล้วพี่ดูคราบดิเดิมมากนะครับเดิมทั้งกรอบเดิมทั้งพระนะครับเอา300 บาทนะครับพระลีลานะเนื้อดำนะครับเอา300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นรูปดอกของหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยพี่โอ้โหช่อล่างยังเดิมเลยเห็นไหม นะครับนี่รูปหล่อนะพี่นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับองค์นี้ไม่มีมือรองนะครับพิมพ์เอ นี่มีตาพระอินทร์เนี่ยนี่ตรงนี้เป็นเหลี่ยมๆเป็นลูกตาเนี่ยตาพระอินทร์นะครับจีวรนี่ผิวมาก เห็นไหมจีวรนี่ผิวมากนะครับสำหรับองค์นี้สวยนะสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ นะครับสวยโดดเด่นเลยพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่เป็นพิมพ์นิยม A นะ โอ้โหแค่หน้าตาก็บ่งบอกนะพี่นิยม A นะครับแค่หน้าตาเขาก็บ่งบอกนะพี่300 บาทนะครับนิยม A นะ นิยม A 300พระกิ่งหล่อโบราณครับพี่นะครับองค์นี้ก็อีกหนึ่งหล่อนะครับสำหรับพระกิ่งนะโอ้โหพี่ดูเนี่ยธรรมชาติรอยหล่อเนี่ย นะพี่ดูธรรมชาติรอยหล่อเนี่ยนะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับไอ้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดสร้าง นะครับด้านหลังเขาจะมีแบบเนี้ยขีดๆด้านหลังเนี่ยนะครับไม่มั่นใจพี่ร่องรอยมีบอกผมแล้วกันพี่ว่ามีร่องรอยการแทงตะไบด้านหลังรอบองค์เนี่ยนะครับนะเขาตกแต่งรอบองค์เลยพี่เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะครับนี่รอยด้านล่างเนี่ย พระกิ่งหล่อโบราณนะครับเอา300 บาทนะครับมีร่องรอยการตกแต่งแทงตะไบรอบองค์นะ เอา300นะครับ300แล้วก็สมเด็จองค์นี้ครับพี่แล้วองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นพวกพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ ใช่ไหมหรือจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังแต่น่าจะเป็นผมว่าน่าจะวัดระฆังแม้เพราะเนื้อเขาจะเป็นเม็ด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 พี่ดูช่วงอกเด อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่อกก็บอกแก่ตังอิ้วนะ ใช่ไหมพิมพ์ใหญ่อกก็บอกแก่ตังอิ้วหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูเนื้อด้านหลังโอ้โหใส่กลิกเลยพี่ นี่พี่ดูเนื้อดิ อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแก่ตังอิ้วนะครับถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนบางขุนพรหมเลยแต่ถ้าส่องไปปุ๊บเนี่ยเป็นวัดระฆังนะพี่ดูดิความใสมวลสารที่เป็นก้อนนะ อันนี้มีเส้นฐานรองนั่ง นะสำหรับองค์นี้มีเส้นฐานรองนั่ง เอา340 บาทนะครับ สมเด็จนะพี่นะครับ340นะครับ จัดไปที่พี่นะครับ340ราคาที่ผมว่าเป็นราคาที่แบบว่าแบ่งปันกันได้นะครับเป็นราคาที่ไม่ได้รุนแรงนะครับแล้วชินราชครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้ชินราช อินโดจีนครับพี่นะครับพี่ดูความสวยพี่ดูเนื้อที่แห้ง นะครับพี่ดูความสวยนะ ชินราชอินโดจีนนะครับเพิ่งได้มาเนี่ย พี่ดูความสวยพี่ดูเนื้อที่แห้ง เห็นไหมความสวยเนื้อแห้งความเก่านะครับค่าฝุ่นยังติดตามซอกอันนี้อยู่เลยพี่เห็นไหมซอกแขนลึกๆนะค่าฝุ่นยังติดอยู่เลย องค์นี้พระสวยมากครับพี่นะครับนี่อันนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะแต่เดิมนะไม่ได้ต่อโค้ดนะแต่เดิมมาก เอางี้แล้วกันพี่นะครับเอา300 บาทในชิราอินโดจีนแล้วก็ สมเด็จองค์นี้พี่องค์นี้เนี่ยบางขุนพรหมแน่นอนนะครับแสดงว่าผมหยิบสับสนแน่เลยองค์นี้ยังไงบางขุนพรหมพี่ นะครับสำหรับองค์นี้ยังไงก็บางขุนพรหมนะพี่นะ โหดูดิ แล้วพิเศษอย่างคืออะไรรู้ไหมพี่สำหรับองค์นี้นะ ผมว่าเขามีร่องรอยการซ่อมซุ้มมา เห็นไหมเนี่ยมีร่องรอยการซ่อมซุ้มมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยซุ้มเห็นไหมตรงนี้มันน่าจะขาดแล้วเขาเอามาซ่อมเนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ดีจริงผมว่าเขาไม่น่าซ่อมอ่ะพี่นะครับใช่ไหมผมก็อ่านเกมแบบนี้แหละนะถ้าไม่ดีจริงคงไม่ซ่อมแน่นอนพี่แล้วดูเดี๋ยวพระลงกูแบบชัดเจนนะพี่นะครับพระลงกูแบบชัดเจนแบบไม่ต้องไปหลีกหนีเลยนะครับอันนี้ยังไงก็ลงกูพี่ชัดเจนมากแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่นะเอา499 บาทนะครับพี่499 บาทนะครับเอานี้มีซ่อมซุ้มหน่อยนะหูแต่แบบเนื้อแบบปึ๊กเลยพี่เนี่ยพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ499 บาทนะครับเป็นไงราคาโปรโมชั่นนะครับนะ499นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์ใหญ่หน่อย องค์นี้ก็จะเป็นของโอ้โหพี่นี่พระดูง่ายมากนะพระแท้ดูง่ายเลยเนี่ยเป็นไงดูดิ นะพุทธโคดมนะครับพี่จ๋านี่พุทธโคดมอ่านด้านล่างได้เลย เห็นไหมพุทธโคดมหลวงพ่อขอม ไอพิมพ์แบบนี้น่าใช้ครับพี่เฉพาะตลับสั่งตัดก็ต้องหลักร้อยแล้วพี่นะ100 200ต้องมีแล้วล่ะเนี่ยตลับสั่งตัดเนี่ยเป็นตลับพุกนะไม่มีตลับแน่นอนพี่ตลับทั่วไปอ่ะนะครับตลับทั่วไปไม่มีแน่นอน นอกจากตลับพุกแล้วดูมิติพระ นะครับแล้วดูตรงนี้นะ เขาเขียนว่าอะไรนะนี่ไงหลวงพ่อขอมนี่ไงเขาแปะไว้เลยนะครับพี่ดูดิเนี่ยเขาเขียนเนี่ยหลวงพ่อขอมเนี่ยหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณเนี่ย ดูลายมือดูความแห้งเนี่ยนะครับไม่ต้องมาแบบว่ามาปลดมาปิดบังกันหรอกพี่เอางี้เอา499 บาทเหมือนกันนะครับช่วงรายการท้ายก็พี่เป็นช่วงราคาโปรโมชั่นนะ499 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ